Mate Tangent ผิวชิ้นงานกันอย่างไรครับนะฮะอันนี้คงหลายคนอาจจะเคยเจอ
อ่าครับ
แต่ว่าก็ไม่บ่อยนะ
ใช่มันไม่ค่อยบ่อยเพราะเหมือนกับ
ที่
mate เลือกไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีตัว
อืม
tangent ให้
mate เลือกไม่ได้
มันไม่มีมันไม่มีโชว์ขึ้นให้ครับ
พาไปดูตัวอย่างเถอะ
อ่าครับ
อ่าอธิบายนิดนึง
อ่ะ อย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยสมมุติว่าอ่ะผมให้ดูในวิวนี้แล้วกันผมอยาก mate อ่าให้ตัวด้านล่างเนี่ยมา tangent กับขอบนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งถ้าเราเลือกเนี่ยกดปุ๊บ
ปิดปิดปิด rear view หน่อยไหม มันสะท้อนอะมองไม่ชัด โอ้ดูดีขึ้น
ช่วยได้เยอะ <laughs> นะครับสมมุติว่าเวลาเรา mate เนาะเราก็เลือกสองชิ้นก็กด
ครับ
control นะกดคลิกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่มีขึ้นให้เลย
อ่า คือเราอยากเอาผิวโค้งที่เกิดจากการ
ใช่ครับ
fillet
ครับ
ไปแนบกับ
ครับตัวที่เป็นเหมือน
ระนาบใดๆ
ใช่ครับ
หรือผิวใดๆอ่าอ่า
อีกผิวหนึ่งตรงเนี้ยคือบางครั้งเนี่ยมันมันก็ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่หรอกก็คือมันจะไม่โชว์
อ่า ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะมี trick น้อยๆนะครับก็คือว่าเราจะ mate ยังไง
อืม
นะครับถ้าเราเขียนด้วยสเก็ตเนี่ยเรา revolve อ่า fillet มาเนี่ยนะครับก็ให้เราทำการโชว์ก่อนโชว์สเก็ตนะครับ
อืม
อ่าโชว์สเก็ตขึ้นมาแล้วก็เลือกตัวเส้นของเส้นสเก็ตเนี่ยแล้วกด
ครับ
นะครับทำการเนี่ยมันจะขึ้นมาให้แล้ว
อ๋อขึ้น tangent ให้
อ่ามันก็ขึ้น tangent ให้ทีนี้มันก็จะ mate ได้
อืม
อันนี้คือในกรณีที่เราวาดเอ่อเขียนสเก็ตแล้ว revolve นะครับแต่ถ้าเราเราบอกว่าเรา
ครับ
fillet เลยอ่ะ มันไม่มีเส้นสเก็ตให้เพราะเราเราใช้ option fillet
ใช่
อ่าถูกไหมครับ
มีแต่ผิว
อ่ามีแต่ผิว อ่ะถ้าแบบนี้คือเราต้องไปสร้างทำไงก็ได้คือต้องไปสร้างเส้นเส้นตัวเส้นโค้งแบบนี้ก่อน
อืม
อ่าสมมุติว่าตรงนี้ผมลองปิดไป อ่านะครับสมมุติว่าผมต้องการที่จะลอกลอกเส้นเนี่ยเส้นโค้งตรงนี้นะครับก็อันนี้ผมจะใช้คำสั่ง
อืม intersect
intersection อ่า intersect นะครับ อ่าก็พิมพ์ในช่องนี้ได้เลยช่อง command เนี่ยมันก็จะมีคือถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งอยู่ไหนเราก็พิมพ์ตรงนี้ให้มัน
intersection
หาให้
intersection curve
อ่ากด intersection นะครับแล้วก็เลือกอ่า plane นะครับ แล้วก็เลือกขอบเนี่ยคือเราต้องการเอาขอบโค้งใช่ไหมครับกดโอเคปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวเส้นโค้งตรงนี้นะครับเพื่อเอาไป mate
อืม
ตัวนั้นนะครับอ่าผม
แล้วก็ process เหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมออกจากสเก็ตก่อน แล้วก็มาลอง mate ดู อ่าผมลองปรับให้ดูง่ายๆนะครับ
อืม
section แบบนี้แล้วกัน
อืม
ก็คือเลือกขอบไปเลยนะครับขอบไหนก็ได้เนี่ยผมเลือกเป็นด้านนี้แล้วกัน
ครับ
เลือก tangent นี่มันก็มันก็มาเหมือนเดิมเห็นไหมครับก็คืออาจจะต้องใช้เส้นสเก็ตในการช่วยนิดหนึ่ง
อืม โอเค อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคได้เพราะบางคนพอบอกว่าผิวกับผิวมันไม่แตะกันแล้วเราทำงานไม่ได้
อ่าเทคนิคได้ครับ ใช่ครับ mate ไม่ได้ถ้าไม่ออก
จริงๆใช้เทคนิคพวกนี้
ครับผม
สร้างบ่อยปกติมันอาจจะสร้างเช่นพวก axis แกนนะครับสร้างแกนมาใช้ mate ก็มี บ่อยใช้บ่อยอืมอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ
ใช่ครับ ครับผม